คุณธรรมที่มองไม่เห็น เรื่องราวของมานะและน้ำใจในความแร้นแค้น ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห่างไกลความเจริญ ท่ามกลางความเงียบสงบของธรรมชาติ มีชายชราคนหนึ่ง นามว่ามานะ เขาใช้ชีวิตอย่างสมถะในกระท่อมไม้เก่าๆ ที่ผุพัง มานะไม่ใช่คนร่ำรวย ไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายเหมือนคนอื่นๆ ในหมู่บ้าน สิ่งที่เขามีคือหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มานะหาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างทั่วไป ได้เงินมาเพียงน้อยนิด แต่ไม่ว่าจะได้มาเท่าไหร่ เขาก็ไม่เคยลังเลที่จะแบ่งปันให้กับสัตว์จรจัดที่หิวโหย หรือคนยากจนกว่าที่บังเอิญผ่านทางมา ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารเล็กๆ น้อยๆ หรือแม้แต่น้ำสะอาดที่เขามี เขาก็พร้อมจะยื่นให้ด้วยความเต็มใจ หลายคนในหมู่บ้านมองข้ามมานะไป เพราะเขาดูเหมือนคนธรรมดาที่ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่สำหรับผู้ที่รับความช่วยเหลือจากเขา มานะคือแสงสว่างในยามมืดมิด ครั้งหนึ่ง มีครอบครัวเร่ร่อนที่อดอยากผ่านมา มานะได้แบ่งอาหารมื้อเดียวที่เขามีให้ทั้งหมด แม้ว่าเขาต้องทนหิวก็ตาม การกระทำของเขาไม่ได้หวังผลตอบแทนใด ๆ มีเพียงรอยยิ้มที่เปี่ยมสุขเมื่อเห็นผู้อื่นอิ่มท้องและมีแรงเดินต่อไป มานะพิสูจน์ให้เห็นว่า ความแร้นแค้นทางวัตถุไม่สามารถบดบังความรุ่งเรืองของจิตใจได้เลย คุณธรรมที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องประกาศก้อง ไม่ต้องมีเงินทองมากมาย แต่สามารถเปล่งประกายได้ในทุกที่ทุกเวลา ข้อคิด คุณธรรมที่แท้จริงไม่ขึ้นอยู่กับฐานะทางการเงิน แม้จะอยู่ในความแร้นแค้น โอกาสในการทำความดีก็มีอยู่เสมอ และคุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่ทรัพย์สิน แต่คือความเมตตาและน้ำใจที่หยิบยื่นให้ผู้อื่น